อ้าวตัวต่างชาติคอสตาริกาจบหรือยังนะครับอ๋ออ้าวมาแวะ บีจี ปทุมหน่อย บีจี ปทุมก็ เป็นเฟรดดี้ อัลวาเรสนะครับมิดฟิลด์ตัวรุก
อืม
ดีกรีทีมชาติคอสตาริกานะครับ ซึ่ง ประวัติเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยผมเปิดตัวให้ก่อนสโมสรเลยแล้วกันไม่เป็นหรอก ให้สโมสรเขาไปเปิดตัวทีหลังแล้วกัน เฟรดดี้ อัลวาเรสนะครับก็ อันนี้เขา น่าจะเซ็นไปล่วงหน้านานแล้วครับเป็น มิดฟิลด์ตัวรุก ผู้เล่นเหมือน playmaker หมายเลข10
อืม
ครับ อายุ28ปี
กำลังดี
สูง170แต่ตัวเล็ก
สงสัยคงเป็น playmaker จริงสูง170
เป็นแนวแบบ ก็คือเป็นจี๊ดๆอ่ะนะครับ
เอ๊ะบีจีนี่เคยมีตัวอย่างนี้ไหม
เคยมีสมัยนั้นเป็นนี่ไงโบลิเวียไง
สมัยนู้นนะญี่ปุ่น
โบลิเวียสมัยนั้นน่ะชื่ออะไรนะสมัยโบลิเวีย จำไม่ได้แล้ว เนี่ย สมัยก่อนถ้าเป็นตัวรุกก็จะมีโบลิเวียเนี่ย มันมีแอเรียลเป็นกองหน้า
อ่ากองหน้า
และแอเรียลโรดริเกสเป็นกองหน้าแล้วมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นโบลิเวียชื่ออะไรนะแฟนบีจีอ่ะ
อ่าอ่า
จำได้ไหม ไม่ใช่
ดอตลาไม่ใช่
เป็นทีมชาติโบลิเวียนี่แหละเดี๋ยวเอานี้ก่อนเอาเฟรดดี้ อัลวาเรสก่อนนะครับ เฟรดดี้ อัลวาเรสอายุ28ปีสูง170นะครับเป็นมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติคอสตาริกาเป็น
อืม
นักเตะทางเท้าซ้าย นะครับ
อ๋อ
ยัสมินีคัมโปส ตัวทีมชาติโบลิเวียตอนนั้น เดี๋ยวกลับไปกลับมาเฟรดดี้ อัลวาเรสครับ มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นตำแหน่งหมายเลข10เลย
อืมอืม
คือ เอาตรงเลยก็คือต้องหาตัวแทนยิมอ่ะ
อ่า playmaker
ซึ่งตอนแรกเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าพอเขาขายยิมปุ๊บเนี่ยเขาตัดสินใจจะไปเอาศิวกร เตียตระกูลแต่ศิวกร เตียตระกูลเนี่ยสุดท้ายนักเตะเขาไม่มา
อืมอืมอืม
แต่ว่าสโมสรเขาตกลงตัวเลขที่จะซื้อขายกันแล้ว
อ่า
ไอประเด็นที่บอกว่าพาสัญญาไปเนี่ย คือผมบอกให้เลยนะพาสัญญาไม่ใช่นักเตะเขาไม่ happy นะหรอกแต่ว่า
อืมอืม
มันก็มีประเด็นเรื่องนึงคือว่าเขาเซ็น4 ปีที่เหลือเนี่ย
อืม
เขา happy ที่อยู่เชียงราย
อืม
เพราะเขาอยากจะแขวนสตั๊ดที่นั่นเพราะว่าคุณพ่อเขาอยู่ที่นั่น ครอบครัวเขาโอเค ซื้อที่แต่ถ้าเป็น4 ปีพาได้ BG เนี่ย นะครับคือเขาอาจจะดูว่าเฮ้ย ชีวิตที่กรุงเทพมันคือเขาไม่อยากอยู่กรุงเทพแล้วหมายถึงมุมครอบครัว
อ่าเข้าใจ เขาน่าจะไปลงหลักปักฐานที่นั่น
ส่วนเรื่อง คนจะไปจับประเด็นว่าเฮ้ย เพราะว่าเรื่องเงินพาสัญญาไปแล้วจะได้เงินเดือน
อืม อ่า
ผมบอกให้เลยนะ บีจีไม่เอาเปรียบใครครับ
อ่า
ไม่มีทางที่คุณจะไปลดเงินเดือนศิวกรคือถ้าพาสัญญามายังไงก็เป็นค่าเหนื่อยที่ศิวกรได้จากเชียงรายอยู่แล้ว
อืม
มันจะไม่มีน้อยลงมันจะมีแต่มากขึ้นกว่าเท่าเดิม
อืม ถูกต้องถูกต้อง
นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเม็ดเงินที่ถ้าอยู่กับเชียงรายกับ BG BG คือพูดตามตรงผมไม่รู้ว่าเชียงรายเป็นยังไงแต่ BG ออกตรงแน่นอนเงินเดือนถูกไหมถ้าพูดถึงความแน่นอนเนี่ยแต่เขาเรียกนักเตะเขา
ถูกต้อง
happy ที่จะอยู่ ที่เชียงรายมันก็เลยจบดีตรงนั้นแล้วก็ล่าสุดถามไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากบังคับเด็กอยู่แล้วก็เลยต้องเปลี่ยนเป้าหมายใหม่แต่เขาถือว่าเป๋เหมือนกันเพราะว่าตั้งใจว่าที่ตัดสินใจขายยิมเนี่ยเพราะว่าคิดว่าได้ศิวกรแน่ๆ
อืม
แต่พอไม่ได้เนี่ยคือเฟรดดี้ อัลวาเรซเนี่ยเป็นเคสที่ต้องใช้อยู่แล้วพี่ในเบอร์10ตัวต่างชาติอ่ะแต่บางเกมอ่ะนึกออกไหมถ้ามันต้องใส่หน้า เต็มโควต้ามันต้องถอดเฟรดดี้
อ่าใช่ใช่
อัลวาเรซออกเนี่ยมันต้องมีตัวไทยไปเล่น
อืมอืมอ่าถูกต้อง
ก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยแล้วจะเอาใครมาเล่นแทนศิวกรแต่ถ้าพูดถึงเฟรดดี้ อัลวาเรซเนี่ย ดีกรีเอาแบบดีกรีนะดีไม่ดีไม่รู้นะครับสโมสรเขาต้องเสียเหมือนกันผมก็คิดว่า เราก็ต้องลุ้นเพราะว่าเขาเล่นตั้งแต่คอสตาริกา U20 U21 U23 แล้วติดชุดใหญ่
อืมอืม
แต่ว่าชุดใหญ่เนี่ยณตอนนี้ ยังไม่ได้มีเกมอย่างเป็นทางการที่เป็นเกมใหญ่ๆมากนะ
อ๋อเป็นเกม
นี่ภาพเนี่ยตัวเนี้ย ตัวเล็กอารมณ์ แต่ตัวสูงก็170เนาะก็สูงกว่าจอมาโจ้อะ ก็เป็นมิดฟิลด์ประมาณแบบ ผมว่าน่าเป็นสายเทคนิคแหละออกบอลจ่ายทะลุทะลวงแต่ไม่รู้สภาพร่างกายจะเป็นยังไง ก็เล่นอยู่ใน ลีกของคอสตาริกา มาซะเป็นส่วนใหญ่
ตลอด
ก็แทบจะตลอดนะพี่โยง
อืมผมใครใครช่างไปหามาวะนะ
คือเขาก็คงมีเอเจนต์สายของเขานั่นแหละ แต่ว่าอย่างทีมล่าสุดเนี่ยก็เล่นใน
อืม
ลีกสูงสุดนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง อ่านชื่อสโมสรไม่ออก FC อะไรอ่ะน่าจะเป็น FC ชูปรีแล้วกันอ่านผิดขออภัยแล้วกัน เนี่ยเป็นลีกอยู่ในแถบของน่าจะเป็นฝั่ง ยุโรปผมดูแป๊บนึงนะ
อ๋อ
เป็นลีกยุโรปในมาซิโดเนียนี่คือทีมล่าสุดของเขา
อืมอืม
นะครับ เนี่ยก็รอลุ้นแล้วกันว่าฝีเท้าจะเป็นยังไงแต่ confirm ให้นะครับว่าเป็นนักเตะใหม่ของ BG ปทุมแน่นอน ในตำแหน่งมิดฟิลด์ฉะนั้น BG ก็จะปิด job ตัวต่างชาติเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยหมด
กองหลังเรนาโตเคลิช วิกเตอร์กาโดโซ
อืม
นะครับนับเป็น2แล้ว
อืม
แล้วก็ ตัวเอเชียอีกอร์เซเกเยฟเป็นกองหน้านะครับ มีเซริโอจูเนีย ที่ยังอยู่นะครับลงเหลือเพียงคนเดียว
อืมอืมอืม
แล้วก็ เฟดดี้ อัลวาเรซ ดานิโล อัลเวส ครบละ เพราะว่าเป็น5ต่างชาติเอเชีย1แล้วก็มีโควต้าอาเซียนอิรฟานฟันดี้
อืม
อิกซานฟันดี้กลับมา ก็หมดละ ถ้าจะเติมก็คงเติมอาเซียน เติมอาเซียนได้อีกคนหนึ่ง จริงๆอาเซียนเซ็นได้ไม่จำกัดแต่ว่าลงสนามได้3คน
ยังเอาอีกเหรออาเซียน
ผมว่าคงไม่เอาแล้วรอบนี้บีจีอ่ะคงจะดูตัวไทยแล้วแหละครับ
ใช่ไหม